เจ้าของทรัพย์ทั้งหลาย รู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร จากประสบการณ์การขายกว่า100ทรัพย์เนี่ยมันก็จะมีเหตุผลอยู่ 3 อย่างนะครับที่ทำให้บ้านเนี่ยได้ขายหรือไม่ได้ขาย อันแรกเนี่ยก็คือราคาเนี่ยแข่งขันกับตลาดได้
โอ้แพงกว่าเพราะบ้านผมดี
นั่นไงเห็นไหมราคาไม่ได้หนึ่งละสองการตลาดของคุณถึงไหม
ไม่รู้
ตรงกลุ่มไหม
ไม่รู้
ทะลุทะลวงไหม
ไม่รู้
สม่ำเสมอไหม
ไม่เลย
นั่นไง จบราคาก็จบการตลาดก็จบอ่ะเรื่องที่3ผู้ขายเนี่ยยืดหยุ่นหรือเปล่าราคาก็ไม่ได้ตลาดก็ไม่ดีผู้ขายก็เป็นซะอย่างเงี้ยแล้วจะเอาที่ไหนมาขายได้ครับแต่ถ้าคุณน่ะลองปรับเปลี่ยนมีความสามารถ3สิ่งนี้ที่จะสามารถสู้กับทรัพย์ชิ้นอื่นได้แน่นอนการขายไวเนี่ยเป็นเรื่องแค่เอื้อมมือถึงก็ได้แล้วครับมีทรัพย์อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับเป็นบ้านหลังอื่นขาย2ล้านหลังนี้ขาย3ล้านหลังอื่นเนี่ยก็ใช้นายหน้ามืออาชีพทำการตลาดให้เรียกได้เลยว่าแบบทะลุทะลวงแต่หลังของเราเป็นยังไงติดป้ายหน้าบ้าน1ป้ายโอ้น่าเสียดายอย่าไปถามเลยถึงความยืดหยุ่นเพราะคงไม่ทันได้ใช้แน่นอนว่าคงไม่มีใครสนใจมาต่อรองครับและนี่แหละคือ3เหตุผลที่ทำให้ทรัพย์คุณได้ขายหรือไม่ได้ขายนะครับถ้าคุณเลือกใช้นายหน้ามืออาชีพที่มีประสบการณ์ขายไวเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนครับอยากให้การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณสามารถเรียกใช้ทีมงานของเราได้นะครับเก่งขายอสังหาริมทรัพย์รับปุ๊บขายปั๊บ